พี่ฟ้าฝากบุตรให้หน่อย ตัวนี้เป็นรายการเสื้อยืดแบรนด์เนาะห้าสิบตัว
มาดูกัน
รอสักครู่จ้า
เสื้อยืดแบรนด์ห้าสิบตัว เปิดมาตัวแรก big logo ฉ่ำๆ มีงานปักที่แขนด้วย เฮ้ย เป็นงั้นไป
อาดิดาสครับ
เป๋เลยน้องป๊อตเป๋เลย อย่าเดินไปตามแสง
ไปหาไปหาพี่แป๊ะ ปูมาครับ
ทำไมอ่ะ
เมื่อกี้เห็นเสือดาวอยู่ข้างนอก
ปูมาครับ
ตัวเบลเลอร์เลย ตัวนี้แชมเปี้ยนครับผม big logo แบบนี้เลยลูกค้า นี่มีปักแชมเปี้ยนที่คอเยอะด้วย รอบคอเลย
อาดิดาสครับ
Adidas มา
เชอรี่ เอ็ม แอล ยี่สิบสอง
แชมเปี้ยนป้ายห้อยเลย
เอ็ม แอล สองสองเด้อ
Adidas ครับผม
อ่า
ตัวนี้งานสวยแบบสวยฉ่ำๆเลยนะลูกค้านะเป็นแบรนด์ล้วน
พูม่าครับ
เป็นแบรนด์ล้วนห้าสิบตัวเลย
อาดิดาสครับ
เป็นแบรนด์ล้วนห้าสิบตัวนะจ๊ะ อุ๊ย ป๊อต
ไง ไนกี้
Nike Dri-FIT ลูกค้า ปักฟีฟ่า
<laughs> เอาไปลุ้นเอานะครั
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
บ
ไฟจะช็อตเหรอ
ชอบเป็นงี้ อาดิดาสครับ
Adidas ครับ ตัวนี้เป็นรายการเชอรี่ L อะไรนะ เอ็มแอล
เอ็มแอล
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสอง
เอ็ม แอล ยี่สิบสอง
เอาไปลุ้นเอานะ
เป็นรายการเสื้อยืดแบรนด์ห้าสิบตัวลูกค้า
ทุก
และตัวนี้ Adidas ครับ
ราคาหกพันบาท
ราคา หกพัน บาทลูกค้า
แบรนด์เอฟครับ
สี่หนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งเจ็ด
ตกตัวละร้อยยี่
แชมเปี้ยนป้ายห้อยคร
แชมเปี้ยนัป้ายห้อยครับผม
บ
อุ๊ย อุ๊ย
ฟีล่าครับ แชมเปี้ยนคร
แชัมเปี้ยนครับผม
บ
ป๊อต อุ๊ย อันนั้นอะไร ป้ายอะไร
อืมเหมือนกันเลย
ป้ายอะไร ป้ายอะไรเอ่ย
อ่า
ลุ้นได้ ผมบอกเลย
ลุ้นได้เลยดูข้างหลัง
ผมบอกเลยว่าลุ้นได้
ตกตัวละร้อยยี่
ตกตัวละร้อยยี่ใช่ไหม ปกติเสื้อยืดงานแบนๆก็ประมาณเท่าไหร่ สองสามร้อยนะลูกค้า
สองสามร้อยอัพได้เลย
แล้วผมบอกเลยผ้าสะอาดแบรนด์ฉ่ำๆประมาณเนี้ยขึ้นห้างได้ ขึ้นห้างได้ไลฟ์สดได้ ลุ้นได้ผมบอกเลย
ลุ้นได้เลย แชมเปี้ยนครับ
แชมเปี้ยนมา
พูม่าครั
พูม่าแล้วดูตัวนี้เป็นแชมเปี้ยนอีกแล้ว
บ ว้าว
แชมเปี้ยนเป็น big logo แบบปักข้างหน้าแบบนี้เลยลูกค้า ช่ำๆแบบนี้เลย
ไนกี้ครับ
ไนกี้มา อุ๊ย ปอดแชมเปี้ยนอีกแล้ว
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนอีกแล้วแล้วดูลายด้านหลังดิ
ปักด้วย งานปักด้วยดิ
งานปักด้วยเลย
เฮ้ยเด็ดเลยอ่ะ
<laughs>
โหแปลว่าแบรนด์เยอะมากจริงๆนะ
จริง
เขียนถูกมาก
เป็นแบรนด์ล้วน
ไม่
เฮ้ย
ผิด แล้วทำไมต้องทำหน้าตา
ก็ไม่ใช่ฟุกก็ผิดกันหมดแล้วแหละ
โอ้ย
เอ๊ะตัดโป๊
ดูดิ
เชอรี่ เอ็ม แอล ยี่สิบสอง
ดูดิ
เสื้อยืดแบรนด์ตัวนี้ ห้าสิบ ตัวลูกค้า ห้าสิบ ตัวเป็นแบรนด์ทั้งหมดเลยนะ ป้าย จี จี เมื่อกี้ผมบอกเลยลุ้นได้ ป้าย จี จี สองตัวที่โชว์กับน้องปอนเมื่อักี้ลุ้นได้
ไนกี้คร บ ใช่ครับรุนได้เลย
ตัวนี้ ห้าสิบ ตัวราคา หกพัน บาท ต้นทุนจะอยู่ตัวละ
ร้อยยี่
ตกตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทลูกค้า หุ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
เอาดี
เอาดี
ของของจริงอ่ะอันเนี้ยบลูด้า
แล้วดูปากตรงคอเขาดิ ช่ำๆเลย
แชมเปี้ยน
ช่ำๆเลยนี่แชมเปี้ยนอยู่ในถุงมาเลยลูกค้า
นี่ฟีดมาเลยใหม่ๆกริบกริบ
อยู่ในถุงมาเลย ต้นทุนมาตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท
เอสิกครับ
อัพตัว สองสามร้อยได้นะลูกค้า
ชิวๆเลยอ่ะแบรนด์
ใช่ที่ผมแจ้งไปเมื่อกี้คือสามารถลุ้นได้หมดเลย
แบรนด์โหดด้วยโปโลครับ
ตัวแบรนด์โหดก็สามารถลุ้นได้แล้วดูตัวนี้ แชมเปี้ยนงานขาวจั๊วะแบบนี้ป้ายห้อยพร้อมมาเลย ป้ายห้อยมาเลยลูกค้า
โปโลครับ
โปโล
แชมเปี้ยนครับ
แชมเปี้ยนอีกแล้ว อุ้ยแชมเปี้ยนมาเยอะนะ
เนี่ยแชมเปี้ยนอีกแล้ว
แชมเปี้ยนมาเยอะจริง ตัวนี้ไนกี
ไน้กี้ครับ
มันเป็นแล้วแต่กระสอบ
ใช่
อาดิดาสครับ
ไซส์ก็อยู่ประมาณ L เอ็กซ์ แอล ลูกค้า
ใช่แชมเปี้ยนป้ายห้อยเลย
M L เอ็กซ์ แอล หลักๆจะเป็น L มี เอ็กซ์ แอล ติดมาบ้าง อ้าว ลืมรหัส ซี เอฟ
รหัส ซี เอฟ ถอถุงหนึ่งห้าจ้า
อาดิดาสนะครั บ
รหัส ซี เอฟ ถอถุงหนึ่งห้านะจ๊ะลูกค้าถอถุงหนึ่งห้า
แชมเปี้ยนป้ายห้อยครับมีหลังด้วย
ถอถุงหนึ่งห้า
แชมเปี้ยนงานปักครับ
แล้วตัวนี้ The North Face ครับ ผมขาวจั๊วเลย
The North Face ครับ
The North Face ขาวจั๊วเลย
อาดิดาสป้ายห้อยครับ
Adidas ป้ายห้อยมา อุ้ยแล้วก็นี่อีกหนึ่งตัว แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนครับ
เนี่ยมันใส่ชุดนี้แล้ว
รีวิวยังมีว่างนะจ๊ะพี่รีวิวยังว่าง รหัส ซี เอฟ ถอถุงหนึ่งห้าครับผมผมส่งให้ฟรีเลย รายการนี้เป็นรายการเชอรี่ เอ็ม แอล ยี่สิบสอง เสื้อยืดแบรนด์ล้วนแบรนด์ล้วนเลยนะพี่นะที่ผมโชว์ไป แบรนด์ล้วนห้าสิบตัวราคา หกพัน บาทต้นทุนตกตัวหนึ่งตัวละตัวเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยยี่สิบจะสองร้อยยี่สิบเลย
ร้อยยี่
หนึ่งร้อยยี่สิบลูกค้า แบรนด์จ๋าๆแบรนด์ฉ่ำๆลุ้นแบรนด์ใหญ่ได้ด้วยสองตัวเมื่อกี้ที่ผมโชว์ไป
มีว่างแค่ เจ็ดกระสอบ
มีว่างแค่เจ็ดกระสอบ ต้นทุนตัวละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อัพได้ตัว สองสามร้อย เลยพี่
อะไรต่อดีจ๊ะ
อัพได้ตัว สองสามร้อย เลย
เชอรี่เอาไหม
เหลือตัวไหนมั่ง
เชอรี่ห้าห้า
เดี๋ยวเชอรี่ครับ
L แล้วก็ เค ดับเบิลยู อี หนึ่งหนึ่งหกจ้า
หนึ่งหนึ่งหกอ๋อนี่หนึ่ง